เรียกได้ว่าเป็นดาราดังที่หลายๆคนค่ะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับลิเดียค่ะ อีกทั้งยังเป็นคุณแม่ลูกดกนะคะที่ยอมใจอ่อนให้สามีอย่างคุณแมทธิวดีนนะคะมีลูกน่ารักรวมกันถึง3คนค่ะทั้งลูกชายและลูกสาวนะคะอย่างน้องดีแลนน้องเดมี่และน้องดีออนค่ะแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้สามีค่ะอยากจะมีลูกเยอะๆหรือว่ามีลูกเพิ่มก็คงจะไม่สำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ลิเดียค่ะเคยบอกไปให้ทำหมันนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ทำจนกระทั่งทำเอาชาวโซเชียลฮือฮากันไม่น้อยค่ะเมื่อล่าสุดคุณแม่คนสวยอย่างลิเดียนะคะได้มีการออกมาโพสต์ IG แท็กหาคุณสามีนะคะคุณแมทธิวค่ะโดยภาพที่มีข้อความเขียนว่าจะทำหมันหรือจะให้เปลี่ยนผัวคะพร้อมกับลงแคปชั่นว่าก็บอกดีๆแล้วเคยฟังไหมคะทำสักทีจบๆ Book your sex to me now. No more baby and no more sex until you get snap. Hashtag desperate times call for desperate measure. งานนี้นะคะทำเอาคนบันเทิงค่ะรวมไปถึงแฟนคลับนะคะแห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิอยากให้มีน้องดีอีกคนค่ะลูกๆน่ารักมากน้องดีคนที่4 please แม่จะไม่มี number 4 แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าดุดันไม่เกรงใจใครคุณค่าที่คุณคู่ควรโดนแน่ๆโหดมากคุณแม่คงจะเหนื่อยจริงๆเห็นพูดหลายรายการแล้วแถมทำหมันผู้ชายเจ็บน้อยกว่าแผลเล็กกว่าหายไวกว่าอีกมันง่ายมากๆทำไมผู้ชายไทยถึงไม่กล้าทำกันเปลี่ยนเลยค่ะถ้าทำหมันแค่นี้ทำให้กันไม่ได้ฝ่ายหญิงอุ้มท้องตั้ง3คนละเหนื่อยเนาะแกลองมาท้องเองดูไม่เห็นตลกเลยมีลูกคนหนึ่งร่างพังเท่าไหร่3คนก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ แนะนำให้เปลี่ยนค่ะถ้าเราเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้ พูดขนาดนี้แล้วถ้ายังไม่ทำก็แห่ๆอยู่นะผู้หญิงนะต้องอุ้มท้องต้องเจ็บตั้งเท่าไหร่นี่แค่ทำหมันบอกมากี่ทีไม่ทำสักทีก็น่าเบื่อมากนะ อุ้มท้องคนเดียวก็แย่แล้วนี่ตั้ง3คนผู้ชายควรเห็นใจผู้หญิงมากกว่าคนเดียวก็เหนื่อยแทบใจจะขาดแล้ว การที่ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องแต่ละครั้งเนี่ยคือมันเหนื่อยมากจริงๆคนที่ยังไม่เคยท้องคงไม่เข้าใจส่วนเราจบที่1คนพอตอนคลอดเกือบจะตายคาเตียง และเมื่อเข้าไปส่องใน IG ทางด้านของคุณแมทธิวนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะได้โพสต์ข้อความป้ายบิลบอร์ดนะคะบนท้องถนนค่ะเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าแมทธิวดีนจะเลือกทำหมันหรือจะไม่มีเซ็กตลอดไปภรรยาของคุณลิเดียดีนพร้อมกับใส่แคปชั่นแรงค่ะแท็กไปหาลิเดียนะคะที่ว่ามันต้องขนาดนี้เลยหรอคุยกันเองดีกว่าไหม WTF some matter should you be discussed privately ทั้งนี้ค่ะทางด้านของลิเดียนะคะได้บอกแมทธิวนะคะว่าให้จองคิวทำหมันด่วนไม่ขอมีลูกเพิ่มแล้วและจะไม่ยอมมีเซ็กด้วยอีกจนกว่าสามีจะทำหมันนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะฝ่ายชายเคยบอกว่าอยากมีลูกคนที่4เพิ่มนะคะขณะที่ลิเดียค่ะก็ขอให้สามีทำหมันสักทีแต่คุณสามีนะคะก็ไม่ยอมทำค่ะกระทั่งเจ้าตัวประกาศยื่นคำขาดในครั้งนี้อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมก่อนที่ลิเดียนะคะจะมีลูกคนที่3ค่ะทางด้านของคุณแมทธิวเนี่ยได้เคยอ้อนภรรยาให้ใจอ่อนอีกสักครั้งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลิเดียนะคะรีบ say no ไปทันทีค่ะว่าไม่ไหวแล้วแต่ว่าแมทธิวเนี่ยก็ได้สวนกลับไปเช่นกันว่าผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะซึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณพ่อแมทนะคะดูอยากจะมีลูกเพิ่มอีกสักคนจนทนไม่ไหวแล้วนั้นก็น่าจะมาจากการที่ตัวเองไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงและ fit and firm มากขนาดไหนเพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีอสุจิที่เยอะกว่าคนปกตินะคะทั่วไปเนี่ยถึง5เท่าเลยทีเดียวโดยคุณแมทธิวค่ะก็ได้เล่าให้พิธีกรทั้ง3ฟังแบบ happy สุดๆว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ผมแทบภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วหมอบอกว่าอสุจิผมเนี่ยมีอยู่75ล้านตัวต่อ1มิลลิลิตรซึ่งคนปกติเนี่ยมีแค่15ล้านตัวต่อ1มิลลิลิตรแค่เอาท้องชนท้องก็สามารถท้องได้แล้วพร้อมกับหัวเราะค่ะอยากมีลูกคนที่3มากพยายามสร้างบรรยากาศโรแมนติกบิ้วเต็มที่เวลาไปต่างจังหวัดก็จะสั่งไวน์มาแล้วก็บอกว่าให้ภรรยาดื่มหมดเลยกะมอมตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายกินไป2แก้วก็ไม่ไหวแล้วไม่ยอมกินต่อในตอนนั้นด้านลิเดียค่ะก็ได้เผยต่อว่ากลัวมากต้องคอยระวังตลอดเวลาตอนนี้นอนกับลูกสาว2คนให้พ่ออยู่กับลูกชายไม่นอนห้องเดียวกันแล้วยังไม่ยอมใจอ่อนไว้เมื่อไหร่ที่พ่อสามารถท้องได้ด้วยช่วยแบ่งเบาในการท้องแล้วมีการปั๊มนมให้นมได้ด้วยถึงจะยอมมี 4-5 คนได้เลยงานนี้กันท่านผู้ชมก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องที่ลิเดียนะคะออกมายื่นคำขาดจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่คอนเทนต์นะคะบอกได้เลยว่าต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ